ช่วงฮาลาลจานอร่อย สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นสดตราต้นแก้ว ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ท่านผู้ชมครับช่วงฮาลาลจานอร่อยวันนี้ ผมอยู่ที่จังหวัดยะลานะครับ ซึ่งมีความหลากหลายของร้านอาหารมากมายเลยทีเดียวนะครับหากว่าท่านผู้ชมนะครับชอบอาหารสไตล์ตะวันตกนะครับ หรืออาหารฝรั่ง ผมอยากแนะนำที่นี่อีกร้านหนึ่งนะครับที่จังหวัดยะลา นั่นก็คือ Le Matynn นั่นเองนะครับ ซึ่งอยู่ไม่ห่างไกลนักนะครับจากโคลิเซียมยะลาครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ผมมูฮัมหมัดมาดานีเบอร์แนนนะครับ เป็นผู้ร่วมก่อตั้งร้าน Le Matynn ครับ ร้าน Le Matynn นะครับ เป็นร้านอาหารนะครับที่เสิร์ฟอาหาร Western นะครับ ซึ่งจะมีเกี่ยวกับสเต็กแล้วก็อาหารพาสต้า แล้วก็อาจจะมีในแต่ละเดือนเนี่ยเราจะมีการเพิ่มเมนูใหม่ๆหรือว่าเมนูฟิวชั่นให้กับลูกค้าได้มาลิ้มลองเมนูใหม่ๆด้วยครับ ร้าน Le Matynn นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูที่ชื่อของ Le Matynn ก่อนนะครับ ร้าน Le Matynn ในภาษาฝรั่งเศสก็จะเป็นคำที่เกี่ยวกับใช้ในเมืองนะครับ จะประกอบไปด้วยความวุ่นวาย ก็ร้าน Le Matynn ก็จะเป็นเสมือนสถานที่พักให้กับคนในเมืองมาพักผ่อนในยามที่ทำงานหนักๆ แล้วก็ได้มาเจอสถานที่ที่เราสามารถผ่อนคลายได้ครับ จุดเด่นของร้านก็จะเป็นการ present ในเรื่องของบรรยากาศครับบรรยากาศด้วย แล้วก็การบริการที่ดี แล้วก็สุดท้ายสุดก็จะเป็นรสชาติอาหารที่ทานได้ง่าย แล้วก็ถูกปากคนบ้านเราครับสำหรับร้าน Le Matynn นะครับก็เป็นร้านที่ตกแต่งในรูปแบบของสไตล์ยุโรปนะครับหรือว่าสไตล์ Eastern นะครับที่สามารถเข้ากับเมืองยะลานะครับหรือว่าบ้านเราให้contrast กันนะครับสำหรับร้าน Le Matynn นะครับเปิดเมื่อกุมภาปีที่แล้วนะครับก็ถ้าปีนี้ก็ครบหนึ่งปีพอดี ผลตอบรับก็ฮัมดุลิลละครับผลตอบรับก็ส่วนใหญ่ก็ลูกค้าก็เกินการคาดหมายนะครับ ส่วนใหญ่ก็ลูกค้าก็จะชอบในการให้บริการของพนักงานทางร้านนะครับ แล้วก็เมนูอาหารที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็อร่อยครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจมา enjoy กับร้าน Le Matynn นะครับ สามารถมา enjoy กับเราได้ครับ
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมเข้ามาในร้าน Le Matynn แล้วนะครับ ร่วมพูดคุยกับผมนะครับ ท่านเป็นผู้หนึ่งในการร่วมก่อตั้งร้าน Le Matynn นะครับ คุณมูฮัมหมัดบาดานีบือแนครับสลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับฮะ วันนี้เราพาท่านผู้ชมเข้ามาที่ร้านนะครับ Le Matynn ถ้าหากว่าดูเมนูแล้วนะครับ ก็คงจะเป็นสายเนื้อ
ใช่ครับสายเหนือ
นะฮะสายเนื้อเอาละครับคราวนี้มาดูว่าเมนูที่เราเตรียมมาวันนี้ที่จะให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันเนี่ยแต่ผมเชื่อว่าจริง ๆ แล้วเมนูของร้าน Le Matynn เนี่ยมีมากกว่านี้อีกเยอะนะฮะเพียงแต่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองฮะอยากให้เริ่มแนะนำเลยครับ
จะแนะนำเป็น signature นะของทางร้านนะ
อ่า signature ครับผมฮะ
ก็เป็น ribeye นะครับเป็น ribeye แล้วก็เป็นสเต็ก ribeye ใช่ครับ
ครับ ribeye ฮะเป็นสเต็ก ribeye ครับผม
ลูกค้าเนี่ยสามารถ request ได้ว่าจะเอาเครื่องเคียงอะไรบ้างทางร้านก็จะมีถั่วแล้วก็เป็น
อืม อ๋อครับ
baby carrot นะครับ
อืมครับผม
แล้วก็น้ำซอสก็ลูกค้าก็สามารถเลือกได้ด้วยกันนะครับ
ครับ
ก็คือจะมีซอสอเมริกันนะครับซึ่งเป็นซอสสูตรพิเศษจากทางร้านนะครับแล้วก็จะมีจิ้มแจ่วด้วยครับ
ฮะเออฮะ ทางร้านครับผมฮะ
ให้ถูกปากกับคนไทยครับใช่ครับ
อืม ผม แล้วแต่ว่าใครต้องการซอสแบบไหนนะฮะเครื่องเคียงอะไรนะครับฮะ
ใครต้องการอะไรก็สามารถแบบไหนได้ ใช่ครับ แล้วก็สำหรับคนที่ชอบแบบสเต็กเนื้อนุ่มนะครับ ก็จะนุ่มนุ่มนุ่มกว่านี้
นุ่มนุ่มกว่านี้นะนุ่มกว่า ribeye อา
อันนี้นุ่มนุ่มแล้วอันนี้นุ่มกว่า
นุ่มแล้วครับนุ่มกว่าฮะฮะครับ
นี่นุ่มกว่าจะเป็นสันในนะครับ
อืมครับผม
ใช่ครับ อันนี้ก็ส่วนเนื้อของอันนี้นะครับ
ครับ ครับ
เนื้อของสันในเขาจะพิเศษนึงก็คือเราจะ
อืม
on top ด้วย butter rosemary นะครับ เพื่อเพิ่มความฉ่ำของเนื้อ
อืม
เขาเรียกว่าเพิ่ม texture ในการเคี้ยวนะครับนอกจากเนื้อนะครับเราทางร้านก็จะแนะนำเป็น
อืมครับ ครับ
truffle meatball นะครับ
อืม Truffle Meatball ครับครับ
truffle meatball ก็จะ on top ด้วยชีสนะครับ แล้วก็เนื้อเนี่ยก็จะเป็นเนื้อ homemade จากทางร้านเหมือนกัน
ครับผม
แล้วก็เมนูที่ทานเล่นก็ทางร้านก็พิเศษก็คือเป็นเมนู
ฮะ
wing นะครับ wings ก็คือเป็นเมนูเมนูที่ชื่อดังของอเมริกาครับอเมริกาก็จะมี
ครับ
American Wings
อาอเมริกัน
American Wings แล้วก็ Truffle Wings นะครับก็เมนูส่วนใหญ่ก็จะมีกลิ่นอายของความเป็น western ความเป็น
อืม
อเมริกาผสมผสานกับวัตถุดิบในบ้านเราใช่ครับ
ครับ อีกอันหนึ่งนะที่เห็นอา
อันหนึ่งสุดท้ายก็เป็นบาร์บีคิวนะครับ
ครับ
บาร์บีคิวก็เป็นเนื้อเนื้อบ้านเราครับ
เนื้อไม่ได้นำเข้าอันนี้เป็นเนื้อไทยอาเนื้อไทยอันนี้เนื้อนำเข้าเนื้อนำเข้า
เนื้อไทย อ่าเนื้ออันนี้นำเข้าอันนี้เนื้อไทยอันนี้ก็แนะนำเป็นเนื้อที่นุ่มเหมือนกันครับ
อ๋อครับผม
แล้วก็จะ on top ด้วยซอส
อืม
อเมริกัน
ครับผมครับครับเพราะฉะนั้นเวลาคนที่มาแบบอืมคือบางทีก็เอ๊ะเป็นคนที่พอทานได้แหละอาหารฝรั่งนะครับแต่บางทีอยากทานอาหารไทยมีไหมสั่งได้ไหมประเภทจานเดียวหรืออะไรแบบเนี้ยเออบริการได้หรือเปล่าเออ
เช่นเดียวกันครับ อืม อืม จานเดียวอะไรใช่ไหมครับ อ่าทางร้านก็มีครับมีมีเมนูเมนูไทย
มีใช่ไหมครับ
basic เลยก็คือกะเพรากะเพราไข่ดาว
อ๋ออ๋อครับผม ครับอ๋อครับก็มี
ใช่ก็มีครับ
อา
เนื้อทอดกระเทียมไก่ทอดกระเทียมเนื้อทอดอ่ากะเพราเนื้ออะไรก็มีครับ
ครับผม ครับ อืมๆๆๆ ครับเข้าใจเพราะบางทีมากันหลายๆคนนะบางคนอาจจะทานสเต็กแต่บางคนอาจจะไม่เหมาะไม่ถนัดนะครับก็
ใช่ครับ เพิ่มความแตกต่างในเมนูการการทาน
อาครับผม ครับๆๆเวลาเวลาเอ่อลูกค้ามาเนี่ยเวลาเราจะทำสเต็กนะครับเวลาลูกค้าสั่ง
ทานข้าว
เอ่อหมายถึงเขาเลือกได้ไหมครับว่าเอ๊ะจะเอาขนาดน้ำหนักเท่าไหร่หรือมีให้ให้เขาเลือกไหมหรือว่าอย่างไร
ทางร้านนะครับก็จะมีตู้หน้าร้านเลยนะครับให้
ฮะ อืม ครับ
ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกได้หยิบมาเลย
อ๋อหยิบมาเลยว่าจะเอาชิ้นนี้อ๋อครับผมฮะ
จะเอาชิ้นนี้ใช่ครับ จะเอาชิ้นไหน
อ๋อครับ
ขนาดไหนน้ำหนักเท่าไหร่
อืม
ให้ลูกค้าเลือกได้สบายใจเลยครับ
ครับ ฮะเพราะฉะนั้นราคาที่ร้านคิดก็เป็นราคาที่ลูกค้าเลือกเองตามน้ำหนักที่ลูกค้าเลือกแล้วก็ชนิดของเนื้อ
ของเนื้อ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นอาหารนะครับสไตล์ western นะครับหรือแม้แต่อาหารไทยก็สามารถที่จะมาได้ที่ร้านนี้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าหลายคนอาจจะหลากหลายเวลามาเป็นกลุ่มเพื่อนหลายคนอาจจะชอบสไตล์อาหารที่แตกต่างกันนอกจากอาหารแล้วมีเครื่องดื่มอีกหลากหลายชนิดฮะ
เครื่องดื่มม็อกเทลนะครับเป็นเครื่องดื่มที่ผสมผสานกับผลไม้กลิ่นอายของความเป็นม็อกเทลนะ
อืม ครับ อืม ครับก็ทำให้สดชื่น
ให้สดชื่นครับ fresh
นะฮะได้
ทางร้านก็มี Peach Keeper นะครับเป็น
พีชฮะ
น้ำ peach on top ด้วยกุหลาบนะครับ
อืมครับผมฮะ
มีกุหลาบด้วยแล้วก็อันนี้ก็เป็น Paradise นะครับเป็นน้ำสับปะรดมะม่วงนะครับ
สับปะรด ครับ
จะมีกลิ่นอายนึกถึงทะเลนะครับสุดท้ายก็เป็นน้ำ
อืม
Love นะครับความรักนะครับอันนี้
อ๋อครับผม
<laughs> Apple Strawberry ครับ
ครับผม
ทางร้านก็มีพิเศษด้วยนะครับในแต่ละเดือนเนี่ยร้านจะมีการ
ครับอาอย่าง อืม
create เมนูใหม่ๆเพิ่ม challenge ให้กับลูกค้าได้ติดตามเชฟเราจะมีการ
อ๋อครับ
create สามารถติดตามได้จากแฟนเพจแล้วก็
ฮะ
ไอ จี นะครับ
อืม
ร้าน Le Matynn Dining Room นะครับติดตามได้ครับผม
ครับในช่วงเดือนรอมฎอนนะครับทางร้านยังไงครับเปิดปกติตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ปกติทางร้านก็เปิดตั้งแต่สิบโมงนะครับถึงสี่ทุ่มครับ
นะครับ อืม สี่ทุ่ม
เราติดต่อจองโต๊ะได้นะครับในช่วงเดือนรอมฎอน
ครับครับ ครับผม
แล้วก็รับบริการเปิดละศีลอดได้ครับตอนช่วงนั้นใช่ครับ
อืม ครับผมฮะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดที่อาจจะไม่ได้อยู่ที่ยะลาอยากจะแวะมาที่ร้าน Le Matynn จะมาได้ยังไงครับจะแนะนำยังไงครับ
ครับลูกค้าคอลิเซียม
อ่า
ครับหลังคอลิเซียมสี่แยก
นึกถึงคอลอเซียม
ในคอลิเซียมสี่แยกแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ฮะ เลี้ยวซ้ายเข้ามานิดเดียว
จะเจอหัวมุมเลยนิดเดียวใช่ครับ
อ่าพอเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะแยก
จะแยก
จะอยู่ตรงห
ตรังหัวมุมพอดีใช่ครับ
วมุมพอดีอ่า ครับผมเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าก็คงจะเดินทางหาไม่ยากนะครับสุดท้ายอยากจะให้ฝากเชิญชวนนะครับท่านผู้ชมมาที่จังหวัดยะลาและมาลองลิ้มชิมรสอาหารที่ร้าน Le Matynn ครับ
สำหรับลูกค้านะครับยินดีต้อนรับลูกค้าทุกคนนะครับร้านเราบริการบรรยากาศและก็อาหารที่มีรสชาติล้ำลึกและก็ทานได้ง่ายนะครับ Le Matynn ยินดีต้อนรับทุกคนครับ
และวันนี้ทางรายการมีผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นสดตราต้นแก้วมอบให้กับทางร้านด้วยครับ ในช่วงฮาลาลจานอร่อยวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้นะครับผมและคุณมูฮัมหมัดมาดานี ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์